ขอขอบคุณทุกการตอบรับนะคะสำหรับชุดสามพลังบวกและตัวยาอื่นๆ หลังจากที่หนุ่มขวัญชัยนะคะ ได้ลงคลิปไปเมื่อ สองสาม วันก่อน ผลการตอบรับดีมากๆ วันนี้ หนึ่งร้อย บ้านบวกบวกบวกเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องฟ้าเช่นเคยนะคะ และนี่ก็คือชุดสามพลังบวกนะคะ ที่ทุกคนให้การตอบรับดีมากๆเลย ทำไมจึงเป็นชุดที่ดีที่สุด เนื่องจากว่ากำจัดได้ทั้งใบแคบและใบกว้างเลยนะคะ มากกว่า สามสิบ ชนิดเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องไปซื้อชุดแยกนะคะ เพราะว่าเรารวมให้แล้วในชุดเดียวค่ะ ใช้ชุดนี้จบเลยไม่ต้องบวกตัวยาอื่นเพิ่มนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือชนิดยานะคะ ที่เราให้ดูมี สาม ตัวยาค่ะ โพลีบีท คาเพอร์ แล้วก็อาวอนการ์ดนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ชุดใช้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่ แล้วก็มีวิธีการผสมที่ง่ายมากๆค่ะ ไม่ว่าใครจะแบ่งฉีดถัง ยี่สิบ ลิตรนะคะ หรือว่าถังใหญ่ สองร้อย ลิตร ก็ผสมได้ตามนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเรากำลังเตรียมการจัดส่งเลยค่ะ เป็นการแพ็คกล่องไว้นะคะ หลังจากนั้นยามาถึงแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำการแพ็คส่งเลยค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บ้านขึ้นเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ เพราะว่ายาของเรานะคะ ใช้แล้วเห็นผลจริงค่ะ ตายเรียบเลย แล้วก็ประหยัดเงินด้วย เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อแยก ไม่ต้องฉีดซ้ำหลายทีเลยค่ะ ฉีดทีเดียวจบเลยนะคะ นี่ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของวันนี้นะคะ ในการแพ็คส่งให้กับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลนะคะ เราส่งให้ได้ทั้งหมดเลย และที่สำคัญนะคะ เก็บเงินปลายทางด้วยทั่วไทยค่ะ รอจ่ายหน้าบ้านได้เลยนะคะ สามพลังบวกชุดนี้นะคะ ได้ทั้งสโหนหิน ไมยราบ หญ้าแดง บานไม่รู้โรยนะคะ ข้าวนกสีชมพู ข้าวนกถั่วลิสง ยางนา เทียนนา สโหนคางคก ผักบุ้งปอดนานะคะ แล้วก็สาบแล้งสาบกาด้วยนะคะ รวมถึงชนิดอื่นๆที่เราไม่ได้เอ่ยมานะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างค่ะ ที่เราได้เอ่ยมานะคะ ส่วนมากก็มีปัญหากันเนาะ นี่ค่ะ มากกว่า สามสิบ ชนิดตามที่แจ้งเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับชุดนี้ และนอกจาก สาม พลังบวกแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ยังมีชุดโดยเฉพาะเจาะจงเหมือนกันนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากเน้นโดยเฉพาะ และนี่ก็คือนิโคน่าค่ะสำหรับผู้ที่เป็นเพี้ยไฟนะคะในนาข้าว และชุดที่น้องฟ้ากำลังจะหยิบขึ้นมานะคะ คือดากอนเฟิร์มสำหรับหญ้าแดงหญ้าเดือยหญ้าก้องแขนโดยเฉพาะเลยนะคะ ใครที่มีชนิดเดียวก็สามารถเอาตัวนี้ไปเน้นได้เลยค่ะทุกคน มีสองตัวยาค่ะ คือแอสตราบวกกับเฟิร์มนะคะ ทุกคนนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่อมาคือดากอนมีนค่ะสำหรับพื้นนาปอดนาผักบุ้งนะคะหญ้าลังกานะคะ โดยเฉพาะเลยสำหรับที่โตแล้ว อ่าและนี่ก็คือโอซามิกยาฆ่าหอยนะคะ แบบออร์แกนิกนะ ไม่เป็นอันตราย และนี่ก็คือตองนี่กับอาวอนกาดนะคะ ผืนนาปอดนาขนาดเล็กนะคะสำหรับนาปีและนาปังได้เลยค่ะ ไม่มีผลกระทบต่อข้าว โพลีบีสสำหรับหญ้าขนาดเล็กนะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปอ๋อดูเหมือนจะเป็นดอกขาวนะคะ มีสามตัวยานะอีกอันนึงก็คือเพิ่มเข้ามาอาวอนการ์ดค่ะ วันนี้นะคะทางร้านแฮปปี้การเกษตรของเรานะคะ ก็อยากจะขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ รอรับหน้าบ้านได้เลยนะคะ ช่วงจัดส่งประมาณ สามสี่ วันนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้ของอาจจะเยอะหน่อยอาจจะล่าช้านิดนึงต้องขออภัยนะคะ จะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ร้านของเรานะคะ จัดส่งทุกวันเลยค่ะ หน้าร้านจะอยู่ที่บ้านมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ ทุกคน หรือว่าจะสั่งให้เก็บปลายทางก็ได้เช่นกันนะคะ มารับหน้าร้านหรือว่าให้จะส่งก็ราคาเดียวกันเลยนะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ สอบถามได้ตลอดเรื่อยๆเลย ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะคะ แล้วก็ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 ค่ะ และอีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง วันนี้น้องฟ้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ รีบไปจัดส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้าทุกท่านก่อนนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ